ชว์ภาพ จับเวลาแล้วนะคะ ทุกคนไม่เงียบจัง <laughs> ทำไมเงียบจัง หมดเสียงแล้วเหรอคะ เมื่อกี้เขาวาดรูปสวยไหม สวย นะ คนวาดหล่อไหมหล่อ นะ ถามเองตอบเองเลยนะคะเอาอันไหนอ่ะ หมดเวลา เดี๋ยว อันนี้ตอบว่า ปิกาจู หรืออาจจะเป็นไรชู อาจจะเป็นร่างพัฒนาของปิกาจูหรือเปล่า อ้าวดิฉันเป็นแฟนโปเกมอนด้วยนะคะ นี่คือ ปิกาจู ถูกต้อง ทางนู้นล่ะคะ ใครตอบแยมโล ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ หอยอะไร หอยทาก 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 ถูกไหม หอยทากเป็นคำตอบที่ อะไรนะ เทโบ เทอร์โบ หอยทากถูกแล้ว ถูกแล้ว